ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Red Comet นะครับ อ้าว วันนี้ผมอาจะ มาแจก ไอ ดี นะครับ ก็ที่ผมได้บอกเพื่อนๆไปนะครับว่า ร่วมกิจกรรมกันนะครับ ว่าผมจะแจก ไอ ดี อ่า ไอ ดี นี้นะครับ อ่าก็อย่างที่บอกว่าผมอยากคือผมเพิ่งสร้างสร้างช่องขึ้นมาใหม่นะครับ ผู้ติดตามก็อ่ามีอยู่ประมาณสามร้อยกว่าเนี้ยนะครับ อ่าเจ็ดสิบเจ็ดก็มันจะเป็นอ่าชุมชนเล็กๆนะครับ ก็ จะพยายาม ทำคลิปให้มันดี ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าจะจะสื่อสารกับ เพื่อนๆยังไงนะครับ ก็เลยจะทำคอนเทนต์นี้ขึ้นมานะครับ ว่าผมจะต้องไปทิศทางไหนนะครับหรืออยากให้ ผมทำอะไรบ้างนะครับ หลังจากที่ได้อ่านแล้วก็ ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับ ทุกคอมเมนต์นะครับ ผมได้อ่านแล้วก็มีความสุขนะครับที่ได้ทำเกมเกมนี้นะครับ แล้วตอนนี้ก็มีหลายช่องที่เริ่มทำคอนเทนต์นี้เหมือนกันนะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่ support นะครับ แล้วก็เพื่อนๆที่ทำคอนเทนต์ด้วยกันนะครับ อยากจะได้ อยู่กับเกมนี้ไปนานๆนะครับ เพราะว่าค่อนข้างที่มันจะอืดเหนื่อยเหนื่อยอยู่พักหนึ่งแล้วคนเริ่มเริ่มเล่นไปหลายหลายคนนะครับ ตอนนี้ก็ดีใจนะครับที่เพื่อนๆได้กลับมาเล่นกันใหม่นะครับ แล้วก็มีช่องหลายช่องที่ทำเกมนี้ขึ้นมานะครับ ก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับ เดี๋ยวผมจะ เลือกจากคอมเมนต์นะครับ ที่เสนอแนะในช่องที่ผม ผิดพลาดไปหรืออยากให้ผมทำนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะ ให้ ไอ ดี นี้ไปครับเดี๋ยวจะติดต่อแล้วก็เดี๋ยวประกาศผ่านคลิปนี้ไปเลยนะครับ ว่าใครได้ไปนะครับอ่า อ่าปรับไอ้ตรงนี้นะครับ หนึ่งพัน อ่าช่องตรงนี้ครับ คือผมเคยเคยแจ้งไปนะครับ คือผมโหลดมาจากแอปของ Apple นะครับ ซึ่งมันไม่ support กับตัว Mac เอ็ม วัน นะครับ เพราะว่า ไอ้ตัว Nox อะครับ Player Nox Player อะมันยังก็ยังไม่ support ในส่วนของอ่า Mac ตัวใหม่นะครับ ผมก็เลยยังต้องใช้ โปรแกรมอันนี้อยู่เลยนะครับ ก็เลยต้องขออภัยในเรื่องของหน้าจอมันไม่เต็มนะครับ อ่าผมก็พยายามหาอยู่นะเนี่ยครับไอตัว Nox Player ผมก็พยายามหามันอัปเดต แต่มันก็ยังไม่อัปเดตอยู่ดีนะครับ ก็เลยผมต้องขออภัยตรงนี้ด้วยนะครับ อ่าอยากได้รหัสนะครับอ๋อเข้าใจครับ อ่าชอบดีนะครับจะดูแลอย่างดีนะครับ อ่ายังไม่รู้จักช่องนี้เท่าไหร่นะครับ ให้คำแนะนำการเล่นเล่นได้ดีนะครับ อยากให้มีการไลฟ์สดพูดคุยมากๆนะครับ อ่าผมก็อยากจะทำไลฟ์อยู่นะครับ กลัวทำไลฟ์แล้วไม่มีคนคุยด้วยแล้วผมจะเหงานะครับ กลัวจะคุยเดี๋ยวหมามันจะหอนนะเดี๋ยว มันจะเสียวนอนไม่หลับนะครับ <laughs> ก็เลย ไม่กล้าไลฟ์นะครับ ถ้าเกิดถ้าเกิดผมไลฟ์แล้วจะมีคนฟังไหม <laughs> ถ้าเกิดผมไลฟ์เล่นแล้วมีคนเล่นเออมีคนคุยด้วยผมว่าเออมันก็น่าจะดีเหมือนกันนะครับ ก็เอออันนี้ก็อ่าเดี๋ยวผมจะขอลองดูมากนะครับ ถ้าเกิดผมจะไลฟ์เนี่ยจะมีคนดูหรือเปล่านะครับ คลิปพี่สนุกมากนะครับ กดกระดิ่งติดตามแล้วนะครับ ขอบคุณมากนะครับ อ่าสอนผ่าน story ด้วยครับ ผมทำอยู่นะครับ เพียงแต่ว่าไอ ไอ ดี เนี้ยมันผ่าน story มาค่อนข้างเยอะแล้ว มันก็เลยไม่มี แต่ว่าในส่วนของ ไอ ดี Serve อ่า global นะครับ Serve global ผมทำไว้อยู่นะครับ แต่ว่ายังไม่ค่อยได้ลงเลยนะครับ เดี๋ยวจะทำลงให้นะครับถ้าแบบนี้ อ่าไม่มีต้องแก้ไขไม่มีครับก็มีเยอะนะครับอ่าส่วนส่วนที่ผมติดคำว่าก็กับขอบครับผมก็ผมเนี่ยมันเป็นมันแก้ไม่ได้ต้องอย่างที่บอกนะครับต้องทนทนกับผมให้ได้นะครับ <laughs> ขอบคุณมากนะครับสำหรับกำลังใจนะครับ อ่าอยากได้มากครับมันไม่มี ไอ ดี ไม่มีเติมนะครับอ่าคนที่สองร้อยพอดีว้าวสองร้อยพอดีเลยนะครับอ่า อยากได้ครับติดตามการ์ตูน BLEACH มานานแล้วครับแฟนตัวยงอยากได้ ไอ ดี ไปสานต่อนะครับอ่าได้ครับ สนใจอยากได้สั้นๆ <laughs> สั้นๆดอนี่สั้นๆดอนะไม่ใช่ดอสั้นๆนี่ไม่ไม่ผมไม่เล็กนะครับ <laughs> ขอบคุณนะครับ ต่อไปแล้วครับอัดคลิปก่อนแล้วค่อยพากย์เสียงเขียนสคริปต์ก่อนอ่าตัดบางช่วงออกนะครับอ๋อ ปรับคลิปเต็มจอคลิปเต็มจอเนี่ยผมไม่รู้จะทำยังไงจริงครับอ่าแต่ว่าไอ้สคริปต์เนี่ยผมไม่มีครับผมด้นสดพากย์สดเลยครับผมชอบสดสดครับผม <laughs> ขอบคุณมากนะครับสำหรับคุณหมูชะเอมนะครับอ่าเลือกคนให้ดีนะครับเสียดายจังอ๋อเล่นไม่ไหว <laughs> ผมก็เสียดายเหมือนกันครับแต่ไม่เป็นไรครับอ่าให้คนที่เขาพร้อมมากกว่าเราดีกว่าครับผมก็เสียดาย ไอ ดี เหมือนกันที่ผมไม่ได้ไม่ได้ดูแลเขามาก ไอ ดี มากไปกว่านี้นะครับอ่าอยากให้มีไลฟ์สดเหรอไลฟ์สดเล่นเกมใช่ไหมไม่ใช่ไลฟ์สดอย่างอื่นใช่ไหม ขายวิวอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ <laughs> ขายวิวไหมครับขอดาวหน่อยครับพี่ขามันมันจะดีมันจะโอเคไหมเนี่ย <laughs> มันจะไม่ใช่ช่องบลีดแล้วถ้าอย่างนี้ อ่าขอบคุณนะครับสำหรับคุณสาบูนะครับ อยากได้มาครับไม่ค่อยมี ไอ ดี เก่งเลยอ๋อช่วงนี้ไม่ค่อยมามีอะไรดูคลิปขอบคุณนะครับ อ่าอยากได้เพราะไม่มีตังค์เออ <laughs> เหมือนกันเลยครับผม อยากได้เพราะ ไอ ดี ผมมีแต่สองดาวมีสามสี่ดาวเลยโอ้สายฟรีต้องทำใจนะครับเพราะว่าจะเอาทุก ไอ ดี อ่ะขนาดผมเนี่ยเติมขนาดนี้ผมก็ยังไม่ได้ทุกตัวเลยนะครับก็ อ่ามันต้องต้องวางแผนนะผมว่าเกมนี้มันเป็นเกมวางแผนนะครับต่อให้เติมทุกดาวบางทีก็แพ้ก็มีเหมือนกันนะครับอ่า ดวงผมไม่มีเล่นเกมไหนก็ไม่ได้ดีอะไรเขาเลยครับผมก็ไม่ต่างกันเลยครับ <laughs> มือเกลือมากเลยมือผมนี่ไปทำเกลือมาแน่เลยอะ ติดตามพี่มานานแล้วครับอยากได้ ไอ ดี พี่ขอบคุณมากนะครับอยากให้ทำคอนเทนต์ตลกตลกได้ครับเดี๋ยวผมจะจ้างพี่หม่ำจกมกมาในคอนเทนต์ผมนะครับ <laughs> คุณเพลนนะครับอ๋อพยายามจะทำให้ตลกนะครับไม่อยากให้มันเครียดนะครับผมก็จะพยายามทำนะครับขอบคุณมากนะครับคุณเพลนนะครับ อยากให้ช่องมีการพูดคุยในช่องเยอะๆนะครับเป็นการชุมชน YouTube นะครับอ่า อ่าผมก็อยากทำครับแต่ว่า sub มันไม่ถึง <laughs> มันต้องพัน sub นะครับก็ต้องขอบคุณคุณจอมากนะครับที่มาตอบให้ผมนะครับ <laughs> อ่าสาธุเก้าเก้านะครับนี่ได้ดวงอ่าเล่นของนะครับคนนี้สาธุเก้าเก้า สนใจอาจารย์แดงแน่เรียกอาจารย์แดงนี่คุยในแชทเบอร์ผมแน่เลยเนี่ย ดูดูคลิปเลยนะผมสานต่อได้เอาสุดชีวิตโอเคครับ เราอยากได้มากอ่าขอโอกาสสานต่อนะครับได้ได้ไอดีหรืออยากได้ผมบอกดีๆนะ <laughs> ฝากผมให้ผมดูแลได้ครับปั้นสุดความสามารถเติมด้วยว่าต้องเติมนะครับอยากโหดต้องเติม ถ้าเกิดไม่อยากโหดและไม่อยากเติมนะครับต้องวางแผนดีๆนะครับอ่าเก็บหยกต้องต้องดองอ่าดองหยกให้เก่งนะครับอ่าต้องมีความอดทนอดกลั้นนะครับสายฟรีนะครับแล้วก็วางแผนดีๆนะครับในการใช้หยกอ่า อ่าปรับปรุงเรื่องเสียงดังอีกนิดหน่อยจะเบามากนะครับแนวคลิปและตัวละครใหม่ทำไม่เยอะนะครับได้ครับผมอ่าเรื่องของเสียงบางทีผมกลัวที่มันจะดังไปเบาไปเพราะว่าอ่า ผมก็ปรับมือนะครับในส่วนของ Air Equalizer นะครับเพราะว่าพอเปิดคลิปเป็น background เนี่ยบางทีอ่ะมันปรับ auto นะครับบางทีมันก็ดังไปก็ผมก็พยายามจะปรับมืออยู่นะครับต้องขออภัยด้วยนะครับจะพยายามปรับปรุงตรงนี้มากเลยนะครับ อ่าคลิปทำได้ดีแล้วนะครับเพิ่มเสียงนิดหน่อยในการที่ตลกนะครับครับน้องไบค์ครับอ่า คลิปทำได้ดีนะครับอ่าคลิปที่ผมทำใช่ไหมครับไม่ใช่คลิปที่อ่าส่งให้ใน Discord นะครับ <laughs> อ่าอยากได้โดยไม่มีเหตุผลนะครับโอ้โห ขอกระด้านด้าเลยนะครับผม อยากให้ดูแลต่อนะครับเซิร์ฟช่วงท้ายกลับเล่นใช่ครับตอนนี้เซิร์ฟเซิร์ฟอ่าเซิร์ฟ global นี่ก็โอเคอยู่นะครับอ่า ขอบคุณมากนะครับผมแต่ว่า อันนี้ผมก็ไม่ไหวเหมือนกัน เซิร์ฟ global กับเซิร์ฟไอตีกันมั่วแล้วครับตอนนี้ คลิปพี่หนุกดีแล้วครับแต่ควรปรับเสียงพี่อีกหน่อยนะครับแต่เสียงอื่นก็ดีหมดแล้วโอเคครับอ่าให้ปรับเสียงเป็นเสียงเสียงค่อยเสียงดังใช่ไหมครับอ่า ไม่ใช่เสียงอย่างอื่นนะครับเสียงสองอะไรเงี้ยไม่ใช่นะฮะ อ่าแนะนำเรื่องอ่าเสียงใช่มีกระตุกส่วนมากจะเป็นเรื่องเสียงจริงๆนะครับเพราะว่าอ่าน่าจะเป็นตัวไมค์ที่ผมใช้ด้วยเป็นตัวไมค์ไร้สายกับบลูทูธนะครับมันก็อาจจะมีอ่าขาดบ้างหายบ้างนะครับต้องขออ่าอภัยเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผม อ่าโอเคครับปรับปรุงเรื่องคลิปให้เต็มจอของคลิป <laughs> เออคลิปผมอยากทำมากเลยอะแต่อ่าแต่ก่อนที่ผมใช้อะมันเป็นโปรแกรมของตัว KineMaster นะครับอ่าแต่พอ KineMaster เนี่ยมาลงใน Mac เนี่ยมันไม่เหมือนมันได้ไม่ฟังก์ชันไม่ค่อยเต็มนะครับผมก็เลยมาใช้โปรแกรมตัดของ iMovie ซึ่งของ iMovie เนี่ยอ่ามันมันได้ไม่ค่อยเต็มนะครับอ่าและคลิปน่าจะเป็นคลิปจากเกมด้วยเพราะเกมก็ไม่ support ในส่วนของอ่าหน้าจอครับมาเลย จอแหว่งๆนะครับถือว่าเป็น signature ของช่องนี้แล้วกันนะครับ <laughs> ต้องขออภัยด้วยนะครับเรื่องของจอขอนะไม่ <laughs> โกรธไหมเนี่ย <laughs> อ่าคุณจินกุ้งนะครับอ่านี่เห็นมาตั้งนานแล้วครับขอสามเกมเลยผมเล่นสามเกมผมว่าไม่เอา ไอ ดี นี้แต่ขออยู่แล้ว อ่านะครับมันก็จะหัวร้อนนะครับเกมเกมกาชาแต่เกมนี้มันดีอย่างคือมันการันตีได้แน่นอนนะครับอ่า ฝากผมได้นะครับ <laughs> ที่เซิร์ฟคุณซีโร่ <laughs> ไหวไหมนะเราเนี่ยไม่น่าไหวนะครับ <laughs> เล่นมาสี่เซิร์ฟเลยมันจะเบลอ คุณซาร่านะครับอยากได้ให้ปรับปรุงด้านเสียงนิดนึงนะครับพี่เล็กด้วยแหบเสียงแหบแบบนี้ชอบไหมจ้า <laughs> ก็ขอบคุณมากนะครับน้องซาร่านะครับก็คุยกันในแชทเวิร์อยู่นะครับ อ่าคุณกรีนโซนะครับสอง ไอ ดีไม่ไหว <laughs> ผมเล่นสี่ ไอ ดี ครับผมเลยต้องปล่อยนะครับคุณกรีนโซ <laughs> ขอบคุณนะครับสำหรับคุณกรีนโซนะครับอ่าคุณแฮมสเตอร์นะครับอยากได้อยากเล่นออกมาพี่อยากขี่ม้าพี่ใช่ไหม <laughs> อ่านี่ครับเซิร์ฟเดียวผมเลยเซิร์ฟเจ็ดเจ็ดนะครับอ่าแจกไงก็เดี๋ยวผมแจกอ่าผ่านคลิปนี้นะครับอ่าแล้วคุณโจโจเอ็กดีนะครับอ่าก็ขอขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับที่ติชมในอ่าในส่วนของช่อง RedComet นะครับ อ่าคนที่ผมจะให้นะครับก็ ชอบ อ่า ทำใจลำบากจังเลย อ่าผมให้ ไอดีเลยกันนะครับผม ให้คุณให้คุณ อ่าคุณอ่าอาร์มบีวิทบีนะครับผมจานแดงนะครับผม อ่าถ้าเกิดเรียกจานแดงนี่แสดงว่าคุยกันในแชทเวอร์บ่อยนะครับอ่าเดี๋ยวคุณอาร์มบีวิทยูนะครับผมเดี๋ยวอ่าหลังจากคลิปนี้ออกไปทักแชทมาได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะอ่าทิ้งอ่าในส่วนของ ไลน์ ไว้ให้นะครับเดี๋ยว add ไลน์ผมมาได้เลยนะครับผมแล้วเดี๋ยวผมจะเอา ไอ ดี นี้ให้นะครับต้องขอขอบคุณคุณ อาร์ บี วิทยู มากนะครับผมที่อ่าติดตามผมนะครับอ่าแล้วก็มีคอมเมนต์ให้สำหรับคลิปนะครับเดี๋ยวผมจะปรับปรุงในส่วนของอ่า เสียงนะครับแล้วก็ช่องไลฟ์สดถ้าเกิดผมทำได้จะขอให้มีคนมาดูตรงที่ผมไลฟ์ด้วยแล้วกันนะครับ <laughs> กลัวทำแล้วเดี๋ยวอ่ามีแต่หมาหอนทีเดียวผมจะไม่มันจะเหงามันโดนผีหลอกนะครับ อ่าเดี๋ยวผมน่าจะ อ่าทักไปนะครับแล้วก็เดี๋ยวอ่าอะไรเดีย เดี๋ยวอาจจะมีกิจกรรมหน้าอ่าผมคิดไว้ละผมมีตัวตัวอ่า Red Comet ครับเป็นตัวอ่าของ Gundam Crossword นะครับอ่าเดี๋ยวผมเดี๋ยวอ่าคอนเทนต์หน้าเดี๋ยวผมมาแจกนะครับอ่าสำหรับเพื่อนๆที่อยากได้นะครับถามว่าตัวซาคุคืออะไรนะครับซาคุก็คือตัวนี้นะครับผมเป็นตัวที่ผมใช้ในส่วนของโลโก้ช่องนะครับอ่าเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปไหนคลิปหน้าตอนสักตอนเนี่ยเดี๋ยวผมจะโพสต์โพสต์ในส่วนของตัวซาคุนะครับแจกนะครับอ่า เดี๋ยวเอาสักเท่าไหร่ดีอะ เอาเอาเป็น sub sub อ่าเอาสี่สัก ถ้าเกิดขึ้นสี่ร้อย sub ดีกว่านะครับคนที่เป็น sub ที่สี่ร้อยเนี่ยเดี๋ยวผมแจกแจกโมเดลนะครับเป็นอ่าโมเดลซาคุนะครับอ่าเป็นโมเดล ของช่อง Red Comet นะครับอ่าคนที่เป็นที่สี่ร้อย Subscribe นะครับเดี๋ยวผมแจกเลยนะครับใครที่เป็นคนที่สี่ร้อยนะครับอ่าเดี๋ยวผมแจกเลยนะครับอันนี้เป็นอ่าคอนเทนต์ล่วงหน้าเลยแล้วกันนะครับอ่าแล้วเดี๋ยวผมจะเอามาเอารูปมาให้โชว์ว่าตัวโมเดลซาคุเป็นยังไงนะครับอ่า สำหรับวันนี้นะครับมาถึงตอนนี้แล้วก็ฝากเพื่อนๆอ่ากดไลค์นะครับกด Subscribe ช่อง Red Comet นะครับแล้วเดี๋ยวอ่าครบสี่ร้อย sub เนี่ยเดี๋ยวผมแจกตัวซาคุเป็นโมเดลไปให้นะครับตัวเล็กๆน่ารักน่ารักนะครับเป็นโมเดลช่องอ่าแล้วก็เดี๋ยวผมจะพยายามอ่าทำ อ่าคอนเทนต์ที่มันดีดีดีขึ้นไปนะครับก็จะพยายามปรับปรุงอ่าส่วนที่ไม่ดีนะครับผม มาถึงตอนนี้แล้วขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะครับที่ติดตามช่อง Red Comet แล้วคอยแนะนำช่องนี้มาตลอดนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณทุกคนมากครับสวัสดีครับ